ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ คือห้าแมนยูเล็งรวบสี่สตาร์บาร์ซ่าเสริมโหด โดยกันนี้ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวนะฮะ วางแผนคว้าตัวสตาร์ดังของทางบาร์เซโลนาทั้งสี่ราย มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้นะผมทางมุนโดจูบอจูโบนะฮะสื่อดังของสเปนตีข่าวสุดช็อกทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก วางแผนที่จะคว้าตัวอุสมานเดเบเล่ อาร์ตูโรวิดาล อีวานบราคิติส และก็ซามูเอล อุมซิตี้ สี่นักเตะของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา สโมสรดังแห่งศึกลาลิก้าสเปน มาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาว่าบาร์เซโลนาเตรียมโละนักเตะชุดใหญ่หลายรายการออกจากถิ่นคัมป์นู หลังจากมีฤดูกาลอันน่าผิดหวังได้เพียงแค่รองแชมป์ลาลิก้าสเปน และก็เพิ่งพลาดท่าแพ้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปอย่างเละเทะสองต่อแปดนะฮะ ตกรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย และตามรายงานข่าวจากสื่อดังของแดนกระทิงดุระบุเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยากได้นักเตะทั้งสี่รายของทางบาร์เซโลนามาร่วมทัพเริ่มจากในรายของเดมเบเล่ไปทีมชาติฝรั่งเศสยูไนเต็ดนั้นต้องการคว้าตัวเขาเนื่องจากค่าตัวของเขาถูกมากกว่าเป้าหมายสำคัญอย่างจดอนซันโชไปของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ส่วนทางอุมบิตี้นะฮะกองหลังดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกชาวฝรั่งเศสอีกหนึ่งคนก็อนาคตไม่แน่นอน หลังจากไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรกับทางบาร์ซ่านอกจากนี้ยูไนเต็ดยังกลับมาให้ความสนใจเป้าหมายเก่าอย่างบราคิติสกองกลางทีมชาติโครเอเชียและก็วิดาลกองกลางทีมชาติชิลีด้วยเช่นกันครับ เป็นว่างานนี้นะผมก็ทางแมนยูของเรานะฮะก็ไปสนใจแข้งของทางลาลิก้าสเปนซะแล้วครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทั้งสี่คนนี้ที่พูดมาเนี่ยจะมีได้ใครมาบ้างไหมแต่ผมว่านะแมนยูนั้นมีข่าวอุมบิตี้มันดานแสนนานแล้วก็ไม่แน่อาจจะได้เขามาคนแรกก็เป็นได้ ประเด็นข่าวต่อมาการดีก่อนครับ ตัดเกรดนักเตะแมนยูทั้งซีซั่นมีได้ หนึ่งถึงสาม คน โดยกันนี้สื่อดังตัดเกรดผลงานแมนยูกันดีกว่านะฮะตลอดทั้งซีซั่นเลยโดยมีคนได้แค่หนึ่งคะแนนสามรายและได้เก้าคะแนนแค่สองรายเท่านั้นโดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องปิดฉากฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ไปแบบไร้ถ้วยแชมป์ติดมือหลังถูกทีมของนารุอมนะฮะโดนเซบีย่าเชียร์ตกรอบรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่พรีเมียร์ลีกจบด้วยอันดับที่สามของตารางคะแนนขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นได้ทำการตัดเกรดผลงานนักเตะทั้งทีมตลอดซีซั่นที่ผ่านมาโดยผลงานมาเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปดูกันได้เลยครับ เริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนนะฮะดาบิด เดเคอา นายทวารชาวสเปนิชคนนี้เก็บไป สิบสาม คลีนชีทแต่มีหลายเกมที่ทำพลาดง่ายๆอย่างในนัดเจอกับคริสตัลพาเลซ วัตฟอร์ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และก็เอฟเวอร์ตันนะฮะ ได้ไป ห้า คะแนน อารอนบิสก้าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวกับฤดูกาลแรกในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยมีจุดเด่นที่การเข้าสกัดบอลได้อย่างแม่นยำ ได้ไป เจ็ด คะแนน ดิโก้ดาโรดเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังของดาโรดคนนี้ หลังมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอด และก็เมื่อได้ลงเล่นก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นัก ได้ไป หนึ่ง คะแนน ทีโฟทีโฟซูเมนซ่าบาดเจ็บหัวเข่านะฮะ จะต้องพักยาวก่อนจะกลับลงสนามในเกมพบกับคริสตัลพาเลซและผลงานได้ไม่ค่อยดีนะเสมอกับเวสต์แฮม จะโดนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่งหลัง ได้ไป สอง คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ยังทำผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นัก โดยมีหลายนัดที่ยังเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ก็มีบางนัดที่หลุดง่ายๆเหมือนกัน ได้ไป ห้า คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์สอบผ่านกับฤดูกาลแรกโดยเข้ามาช่วยทีมนะฮะ ให้เสียประตูน้อยลง และมีความเป็นผู้นำจนได้เป็นกัปตันทีม รวมทั้งได้ลงสนามทุกเกมในพรีเมียร์ลีกได้ไป หก คะแนน เอริกไบยี่พลาดลงเล่นในช่วง หก เดือนแรกของฤดูกาลนะฮะ หลังบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นแล้ว ก่อนจะกลับมาเล่นในเกมที่ชนะกับเชลซี เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และก็ได้โอกาสในฟุตบอลถ้วยยุโรปนั่นเอง ได้ไป ห้า คะแนน อักเซล ตวนเซเม่เป็นนักเตะอีกรายที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนแทบจะไม่ได้ลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมา ได้ไป สี่ คะแนน ฟิลโจน โจนคนนี้ดวงแตกสักหน่อยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังโดนทั้งอาการบาดเจ็บเล่นงาน และเมื่อได้โอกาสจากโซชานั้นส่งลงสนามก็ทำผลงานไม่ได้เรื่องนะฮะ ส่งผลให้อาจจะโดนขายทิ้งก็เป็นได้ ได้ไป หนึ่ง คะแนน มาร์กอสโรโฮได้โอกาสลงตัวจริงหนึ่งเกมในนัดพบกับลิเวอร์พูลก่อนที่จะส่งไปให้กับเอสโซเดนเตสสโมสรในบ้านเกิดยืมตัวไปใช้งาน แต่ก็แทบจะไม่ลงสนามเลยนะ ได้ไป หนึ่ง คะแนน รุกชอ หายเจ็บกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนจะโชคร้ายเจ็บอีกครั้งในช่วงปลายซีซั่นนี้ ได้ไป เจ็ด คะแนน แบรนดอนดินเรียนทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม หลังได้โอกาสลงเล่นแทนชอที่บาดเจ็บ ได้ไป เจ็ด คะแนน เนมันยามาติส ช่วงต้นซีซั่นอาจจะน่าผิดหวังไปหน่อยนะฮะ แต่หลังเข้าเดือนมกราคม ก็กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้ต่อสัญญาออกไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยทีเดียว ได้ไป เจ็ด คะแนน เฟร็ด ในฤดูกาลแรกนั้นยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก จนโดนแฟนบอลจำนวนมากวิจารณ์เอา แต่มาซีซั่น สองพันสิบเก้า นี้สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างแน่นอน ได้ไป แปด คะแนน สกอตแม็กโทมิเน่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และยึดตัวจริงในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนะฮะ ก่อนที่จะมาเจ็บช่วง Boxing Day และหลังรีสตาร์ทได้ตัวจริงในลีกแค่ สาม นัด แต่เมื่อลงเล่นก็ทำผลงานได้ พอดีก็แล้วกันนะฮะ ได้ไป หก คะแนน บ็อกบ้า ไม่ได้ลงเล่นยาวนานเลย เพราะบาดเจ็บข้อเท้า ก่อนจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญหลังรีสตาร์ท และก็มีส่วนช่วยทีมติดท็อปโฟร์แต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันในศึกยูโรปาลีกได้ไป หก คะแนน บรูโน่ เฟอร์นันเดสเพิ่งย้ายมาเข้าร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันที โดยซัดไปถึง สิบสอง ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ในทุกรายการนะฮะ ได้ไป เก้า คะแนน ไอ้แจ้เจสซี่ลินการ์ด ฤดูกาลนี้มีฤดูกาลที่ไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่นัก หลังผลงานย่ำแย่นะฮะ เมื่อได้โอกาสลงสนาม แต่ก็ยังดีที่กลับมายิงประตูแรกในลีกได้นับตั้งแต่ห่างหายไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ในเกมชนะเลสเตอร์ไป สองต่อศูนย์ ช่วยทีมคว้าอันดับสามในลีก ได้ไป สาม คะแนน ควรมาต้า ส่วนใหญ่โอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงในฟุตบอลถ้วยนั้น และก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในศึกยูโรปาลีกจนช่วยทำให้ทีมนั้นผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศนั่นเอง ได้ไป หก คะแนน อันเดส เปเรล่า โซชาเคยพยายามให้โอกาสเปเรล่าคนนี้มาโดยตลอดนะฮะ แต่ดูแล้วคงจะเข็นไม่ขึ้นซะละ แถมการมาของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดส ยิ่งทำให้อนาคตของเจ้าตัวมืดมนไปอีก ได้ไป สาม คะแนน แดเนียล เจมส์ ช่วงแรกโชว์ฟอร์มไม่อย่างหวือหวาเพราะมีความเร็ว แต่หลังรีสตาร์ทก็หลุดเป็นสำรองยาวเลยทีเดียว ได้ไป หก คะแนน ไมสัน กรีนวูช แจ้งเกิดจะเต็มตัวในฤดูกาลนี้ หลังทำไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตู และคงได้ลงโอกาสเป็นตัวจริงต่อเนื่องในฤดูกาลหน้า ได้ไป เก้า คะแนน มาคัส แรชฟอร์ด ทำผลงานได้ดี แม้มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้าง และเป็นกำลังสำคัญหลังรีสตาร์ท จะทำให้ทีมนั้นคว้าโควต้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ได้ไป เจ็ด คะแนน อองโตนี่ มาร์ซิยาล ทำประตูในพรีเมียร์ลีก สิบเจ็ด ลูกเท่ากับแรชฟอร์ด และโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยม เหมาะกับการได้สวมเบอร์ เก้า ให้กับปีศาจแดง ได้ไป แปด คะแนน โอเดียน นิกาโร หรือรัศมีแขของเราด้วยการการลงสนามเป็นส่วนใหญ่ในฟุตบอลถ้วยนะฮะ และเริ่มต้นได้ดี ยิงไป ห้า ประตูกับอีก สี่ นัดแรก ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทีมได้ดีเลยทีเดียว ได้ไป หก คะแนนนั่นเองครับโอ้โหนะผมนี่ก็เป็นการตัดเกรดนักเตะแมนยูทั้งซีซั่นนะฮะ ซึ่งมีหนึ่งได้ถึงสามคนกันเลยทีเดียว นั่นก็คือนะผมดีโก้ดาโลนะฮะหนึ่งคน ฟิลโจนสองคน และก็มาร์กอสโรโฮสามคน ผมว่าสามคนนี้ตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ปลิวอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ไม่หวั่น เดเคอามั่นใจมือหนึ่งแมนยูยังอยู่กับตนอย่างแน่นอน โดยงานนี้ดาบิด เดเคอาโกแมนเชสเตอร์นะฮะ ลั่นตนเชื่อมั่นในฝีมือของตนเองมาโดยตลอด และไม่เคยหวาดหวั่นเกี่ยวกับการโดนปลดจากมือหนึ่งของทีม ระบุทุกวันนี้พยายามเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อโอเล่กุนโซชากุนซือแมนยูเรียกใช้งาน โดยงานนี้ทางดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นอกมั่นใจซะเหลือเกินนะฮะ ว่ายังไงยังไงตนจะได้เป็นมือหนึ่งของทางปีศาจแดงอย่างแน่นอนอยู่แล้ว แม้จะมีกระแสเรียกร้องให้ปลดออกจากตำแหน่งก็ตาม เนื่องจากการทำผลงานที่ผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งจะส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของต้นสังกัดนั่นเอง นายดันเลือกกระทิงดุคนนี้ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นี้หลังจากฟอร์มหลุดหลายเกมโดยเฉพาะในแมตช์ที่แพ้สิงห์สงครามเชลซีในรอบรองชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพขณะที่ในรอบตัดเชือกยูโรปาลีกที่แพ้เซบีย่าไปหนึ่งต่อสอง เจ้าตัวก็โดนค่อนขอดมาว่าไม่ควรลงตัวจริงและน่าจะให้เซอร์คิโอ โรเมโรที่เล่นในฟุตบอลถ้วยใบเล็กมาตลอดทำหน้าที่เฝ้าเสาแทนเขานั่นเอง ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้มีเรียกร้องให้ปลดเขาออกจากมือหนึ่งและเปิดทางให้กับดีน แฮนเดอร์สันในตะวันชาวอังกฤษที่ทำผลงานได้อย่างเหนียวหนึบในช่วงที่ส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะซึ่งอย่างไรก็ตาม เด เค อา นั้นก็ยืนยันมาว่าตนยังเชื่อมั่นในฝีมือของตนเองและไม่ได้หวาดกลัวเรื่องโดนแย่งตำแหน่งเลยแม้แต่นิดเดียวโดยเขาได้บอกว่าผมเชื่อมั่นในตัวเองนะผมแสงเห็นคุณภาพของผมไปแล้วตลอดช่วงหลายปีดังนั้นผมเพียงแค่เตรียมตัวให้พร้อมเมื่อถึงเวลาที่ผู้จัดการทีมเรียกใช้งานผมพร้อมจะลงเล่นเสมอและพยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่อย่างที่ผมเคยทำมาโดยตลอดนายด่านจอมหนึบชาวสเปนิชคนนี้ได้กล่าวระบุปิดท้ายนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะ เด เค อา บอกเลยว่าไม่ว่าจะมีกระแสด้านลบเกี่ยวกับเขายังไงก็ตามเขาก็ไม่สนใจเขาต้องเป็นมือหนึ่งตลอดไปโอ้โหงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันนะฮะเดี๋ยวจะให้รอยคีนมาเคลียร์ให้เองไม่ต้องยากครับงานนี้ และนี่ก็เป็นการรวมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ